เรียบร้อยเน็ตกาก <laughs> โอ้ยพัดลมดังไปหรือเปล่า เรียบร้อยเน็ตกาก อ่าฮะอ่าฮะ การเชื่อมต่อไม่เสถียร เอ้ยการเชื่อมต่อการสตรีมไม่เสถียรเออแหมเรานี่อ่านรวบรัด อ่านให้ตัวเองเข้าใจ อ่าเปิดโฟกัสตรงไหนวะ เออช่วยโฟกัส PUBG นะครับ โฟกัสเกม ตกลง ปรับเป็นโหมด เกมเมอร์ไปเลย ไม่มีหรอกครับสมดุลนะครับ Broken feeling ติดลิขสิทธิ์แน่นอน ไปดูสตรีมเด้งอ่ะเปล่า เฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหล อ่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ไม่มีคนดู ใช่ไหม เสียงชัดเปล่า โอเคเสียงชัดไม่ต้องเพิ่มไปมากกว่านี้ คุยคนเดียวก็ได้ ปกติก็คุยคนเดียวอยู่แล้วอ่ะนะ คุยคนเดียวก็ได้ ขอบคุณคนดูสำหรับหนึ่งคนนะครับก็คือกูเอง <laughs> กูดูเองครับ ขอบคุณขอบคุณตัวกูเองครับที่ดูที่ดูไลฟ์นี้อ้าวชิบหายแล้วล็อกหน้าจอไปแล้ว เราต้องดูไปด้วยบอกโอ้ดูไปด้วยมันจะดึงเน็ตเนาะ เน็ตกากด้วยอ้ สตรีมไปเดี๋ยวก็คงจะหลุดแหละ โอ้โหสไลด์เป็นเรื่อง
ไปเจอของกูอันเก่าเจอตีเก่า
อะไรนะเบอร์สี่เอาไป
เจออยู่สามรอบเนาะแพ้สามรอบเลย
สามรอบ yes สามรอบ
Team match. Let's go.
เอาใช่ไหมเพื่อน
อุ้ยเสียงเกมดังแน่เลยว่ะ
ไปเจอเข้าอ่ะ
โอ้โห
กูไม่ได้เปิด
เอ้าตายได้ไง
กูไม่ได้เปิดบัตรอ่ะกูโดน นี่เป็นไง
มันยิงกันเยอะเอ้า
เฮ้ยกูยิงเยอะไม่ตาย
ตัวตัวตัวเลย
กูยิงตัวคนละตัว
เน็ตกากจ้า เสียงมาไหนอะ
เอ้ยยิงกันเยอะแล้วโอ้เฮ้ยดูมันหน่อย
เกินไปเกินไปถึกเกินไปถึกถึกเกิน
เสียงในเกม
ตึกเจอ
เฮ้ยหลัง
ปืนเนี่ยมันกากว่ะ
ก็ ก็แปดตัวมึงอ่ะ
ชิต
เฮ้ย
แล้วปืนเนี่ยมันกากยังวะ โคตรตึกเลย
กูเกาะซีบผม
โอ้โหยิงหัวยิงกูเลย
อุ้ย
สวัสดีเพื่อนร้านวะ
เกิน
โอ้เน็ต
จริงหรอก
แม่ง
อ้าว
ไอ้เหี้ยทอมมี่แม่ง ที่ว่าแม่งเซ็ก
เอาเลยก็ได้
โอ้ยสี แสงตก
อื้อหือ
โอ้ยเกือบตายมันเหรอกูเนี่ย
เจอตอเรา
ทำไมว่าคนเราโดนยิงกันจะตายเรายังออกกระตวนอยู่กูละงงมัน
หุ้ยฮัลโหลเจ้าหนุ่มเองจะรู้จุดฆ่าได้ยังไงเนี่ย ยิงก่อนผมโดนยิงแพ้ใช่ไหมเชื่อไหม
ต้นขนาดนี้กูก็ได้คิว
เนี่ยไง
เขียนยิงกูฟรีเลยกูแอคทีฟกระจายเลยเออหาตัวอะไรที่กู
โอ้ คิดว่าคิดว่า
ถ้าไม่แหลกนะ ผมรู้สึกว่าไม่แหลก สตรีมไปด้วยเล่นไปด้วยเล่นยากมาก
เอ้า กูโดนยิงจากไหนอ่ะโอ้ย กูยิงเขาเยอะกว่า
โอ้ยไอ้สิบเจ็ดไปดิ
เป็นการเกม
ไอ้สิบแปดเหรอครับกูไอ้สิบแปดแล้ว ทันกูหรอกมึงอ่ะ
Holy shit
คือเองที่สุด
กูทันกูหรอก
โอ้ เย้
ดูดิยิงไปตั้งนานแล้วอ่ะ เพิ่งจะเพิ่งขึ้นคิวโหแต่
โหเป็นดงเลยที่กูสไลด์ลงไปตายเลย
ยิงหายเต็มทีเลยกู
เฮ้ยเฮ้ยหมาแน่กูไอ้สิบเก้าแล้ว
โอ้
โอ้เวลา
เองแก่
ตายเน็ตไม่เคยจะอำนวยกัน
กู โดนยิงฟรีเหี้ย
โอ้กูยิ่งเป็น
เลย
โอ้กู
หลายนัดไอ้เหี้ยมากครับตอนกูเดียวเด้
เอ้า
โอ้กูโดนยิงฟรีอีกเลยตาย
โดนจ่อหนายิงตาย
เฮ้ยกูเปิดก้อนเลยซ้ำนะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้จุดดูม่วง
มีบนหัว
ตายดีแล้ว
เออหลายทีแล้วระวังเดียว
เฮ้ยอย่าโดดอย่าอย่าเฮ้ยกดผิดนิดเดียวนึงไปเลย
ตายน้ำมันสามหรอกกู
โคตรเจ็บเหี้ยมาตายสัตว์ผลพัน
ตายตัวเหี้ยแม่ง
เรียบร้อย เป็นภาระให้เพื่อนแบกแล้วโอ้เน็ต ไม่เคยจะเป็นใจกันเลยเน็ตกูเนี่ยโอ้ยวาบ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 
ลูกซองไอ้เหี้ยเอ้ย ยิงเดียวลูกซองไอ้กูโคตรสวย
เฮ้ยถ่ายถ่ายถ่ายไอ้เจมส์ใต้เสาต้นนี้เลยเนี่ย
เออกูสไนหนึ่งมึงอย่าไปยิงกับเขา
เออตายเฉย
ปืนกระถือคาอยู่กับมึงเนี่ย
อะไรเนี่ยวิ่งไปยิงเลยไปเลย
เออตาย
เอ้าไอ้เหี้ยใครทำตูดกู
เสียงเกมดังไปหรือเปล่าวะไม่ได้เปิด stream ดูเลย
โอ้ลูกซองไอ้เหี้ยนัดเดียวตายเหี้ยเลย
โอ้โห
The red team, red team is unstoppable!
เฮ้ยโดนกลัวเราไม่ตายอะไรวะน่ะ
The red team!
ตายเถอะ
กูเบิดตรงกูบ่ได้สักโต
โอ้ขาแม่งทันโดนตัวระดับเดียวตายนะไอ้สัตว์ยังไม่รอด
ผมโดนกระทะตีตายแน่เลย
เฮ้ยยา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 โอ้ยโอ้โห ใส่กระสุน
เน็ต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 หายเลยไอ้
อยู่ลูกซองสองนัด
เราหลังที่กำแพง
เออ
ลูกซองสองนัดมันเกิน
เราหลังที่
ลูกสอง
ไป
ลงมา ลงมา ไอ้ขวามาเตรียม
ขอบคุณเพื่อนครับขอบคุณมากครับเพื่อน
ขวามาเตรียม กูยิงโดนอ๋อกูยิงโดนอ๋อ
โอ้ยกระทะตีกูแตกกูแตกกูแตกเพราะกระทะได้เลย อย่าไปคุยกับมันอย่าไปคุยกับมัน ช่วยยิงกระทะหน่อยได้ไหมเพื่อนผมกลัวผมทำเพื่อนแพ้มากเลย กระทะมา
Cover me! Killing spree for the blue team!
เออมันต้องโดนหัวสิ เน็ตกูไม่ โอ้โหลูกซองระยะไกล เอื้อ
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
ตาย โอ้เน็ตอะ ไม่เคยจะเป็นใจกันเลย
Reloading! Cover me!
เน็ตไม่ดี <laughs> ต้องขอโทษเพื่อนด้วยนะครับ อ่าผมคงไม่เหมาะกับการ stream จริงๆว่ะ stream แล้วเน็ตไม่ดีเลย เดี๋ยวอัดคลิปไปดูดีกว่าโอ้ยลอง stream เลยไม่ไหวจริงๆไม่ไหวไม่ไหว ลองดู stream ก่อนว่าเน็ตเป็นไงบ้าง เสียงเกมดังไหม
อุ้ยฮัลโหล พ่อหนุ่มเองจะรู้จุดค่าได้ไงเนี่ย
เสียงเกมก็
ยิงก่อนผมโดนยิงแพ้เชื่อ
ดังอยู่นะ
ไอ้สัตว์ว่าได้
โอ้โหสไลด์กระตุกจัด อืม มาลองถือว่ามาลองทดสอบไลฟ์พับจีแล้วกันนะ
ยิงกระจายเลยเอ้ยมากูอะไร
เน็ต เน็ตผมค่อนข้างที่จะกากนะอยู่แต่ตรงนี้
ผมรู้สึกว่า สตรีมไปด้วยเล่นไปด้วยเล่นยากมาก
เอ้า กูโดนยิงจากไหนอ่ะ
อ่า โอเคโอเคเอาไว้อัดคลิปเอาไว้อัดคลิปแล้วมาลงดีกว่า ไม่ได้จริงๆครับทุกคน ผมเน็ตกากมากอยู่ตรงนี้ทำใจทำใจแล้วโอเควันนี้คงจะแค่นี้แหละ ลบดีไหมอ่ะหรือว่า เก็บไว้อืม